ครับประธานาธิบดีโจไบเดนวันนี้ก็ได้กล่าวสุนทรพจน์อำลาตำแหน่งที่ทำเนียบขาวแล้วนะครับ โดยเป็นการกล่าวออกก่อนที่จะยุติบทบาทหน้าที่ทั้งหมดในวันที่ 20 มกราคม ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ โดนัลด์ทรัมป์จะเข้าพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งนะครับในเอกสารที่เผยแพร่เมื่อวันพุธประธานาธิบดีไบเดนกล่าวถึงวันเข้ารับตำแหน่งเมื่อ 4 ปีที่แล้วในช่วงที่กำลังเกิดการระบาดอย่างหนักของโควิด -19 รวมทั้งเหตุการณ์ผู้สนับสนุนทรัมป์บุกอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2021 นะครับโดยไบเดนกล่าวว่า 4 ปีก่อนเรายืนท่ามกลางฤดูหนาวแห่งภยันตรายและฤดูหนาวแห่งความเป็นไปได้แต่เรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวในฐานะคนอเมริกันและเราฝ่าฟันมาได้เราแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเรารุ่งเรืองขึ้นและเราปลอดภัยมากขึ้น การกล่าวคำอำลาครั้งนี้ถือเป็นสุนทรพจน์ครั้งที่ 5 ของไบเดนที่ทำเนียบขาวนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนะครับก่อนหน้านี้เมื่อ 6 เดือนที่แล้วไบเดนได้กล่าวสุนทรพจน์ที่ห้องทำงานแห่งเดียวกันนี้เพื่อประกาศการตัดสินใจไม่ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่ 2 และสนับสนุนให้รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสลงแข่งแทน ทำเนียบขาวจัดทำเอกสารแถลงผลงานของรัฐบาลไบเดนแฮร์ริสอย่างละเอียดนะครับทั้งในด้านต่างประเทศและภายในประเทศรวมถึง ความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจจากการสร้างงาน 16 ล้าน6แสนตำแหน่ง GDP เพิ่มขึ้น 12.6% และเพิ่มความมั่งคั่งของครัวเรือนอเมริกันโดยเฉลี่ย 37% เอกสารดังกล่าวยังเน้นย้ำการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานพลังงานสะอาดและอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ผ่านกฎหมาย Inflation Reduction Act นะครับและ CHIPS Act ที่ไบเดนเป็นผู้ลงนามรวมทั้งการจัดเก็บภาษีอย่างเป็นธรรมที่ทำให้รัฐบาลไบเดนสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและยุติธรรมกว่าเดิมตามคำที่ระบุไว้ในเอกสารชิ้นนี้ครับ
ครับในด้านการต่างประเทศนะครับไบเดนระบุว่าตนพ้นจากตำแหน่งด้วยการช่วยให้รัฐบาลชุดต่อไปมีจุดยืนที่แข็งแรงมีพันธมิตรที่เข้มแข็งมากขึ้นขณะที่ศัตรูอ่อนแอลงและระบุว่าอเมริกากลับมาเป็นผู้นำและสร้างเอกภาพแก่ประเทศต่างๆอีกครั้ง ไบเดนยังกล่าวปกป้องนโยบายถอนทหารอเมริกันออกจากอัฟกานิสถานเมื่อปี 2021 ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าสหรัฐทิ้งความวุ่นวายไว้ในอัฟกานิสถานหลังการทำสงครามอันยาวนานและทำให้ทหารอเมริกัน 13 คนเสียชีวิตในการก่อการร้ายที่สนามบินกรุงคาบูก่อนที่สหรัฐจะถอนกำลังทั้งหมดออกมาครับ ทั้งนี้ไบเดนพ้นจากตำแหน่งด้วยคะแนนรับรองผลการทำงาน 39% จากคนอเมริกันอ้างอิงจากสำนักวิจัยแกลลอป โดยในช่วงสัปดาห์ท้ายๆก่อนลงจากตำแหน่งไบเดนได้ออกมาย้ำถึงผลงานของตนตลอด 4 ปีที่ผ่านมา โทมัส ชวาส นักประวัติศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์กล่าวกับ VOA ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอเมริกาในอีก 4 ปีข้างหน้า ภายใต้รัฐบาลทรัมป์จะส่งผลกระทบต่อเกียรติประวัติของไบเดนในช่วงที่ผ่านมาด้วย โดยเขาบอกว่าหากทรัมป์กลายเป็นหายนะ ไม่ว่าจะในทางเศรษฐกิจ หรือเกิดความวุ่นวายในโลก เนื่องจากความขัดแย้งใดๆก็ตาม ไบเดนจะถูกจดจำในด้านที่ดีมากขึ้น และบอกว่าหากทรัมป์กลายเป็นอันตรายต่อบรรทัดฐานทางประชาธิปไตย ดังที่ไบเดนและพรรคเดโมแครตบอกไว้จริงๆ ไบเดนก็อาจถูกมองว่าเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ในทางกลับกันครับ นักวิชาการผู้นี้กล่าวว่า หากทรัมป์สามารถทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเข้มแข็งและบรรเทาความวุ่นวายในด้านการต่างประเทศของสหรัฐได้ ทรัมป์ก็อาจกลายเป็นประธานาธิบดีอเมริกันที่ได้รับการยอมรับในระดับเดียวกับโรนัลด์ เรแกนได้เช่นกัน ในขณะที่ไบเดนเขาบอกว่าก็จะไม่เป็นที่จดจำมากนะครับคุณทรงพจน์